แม่ค้าครับ ปลาทูล็อกใหม่ที่เพิ่งลงมาเมื่อเช้าจะให้ผมเอาไปไว้ไหนอะครับ ผมชื่อคนดี นักศึกษาปีสามหนุ่มคณะบริหาร ชื่อผมมันอาจจะดูแปลกหูแปลกตาหน่อยนะครับ แม่บอกว่าที่ตั้งให้ก็เพราะว่าอยากให้ผมเป็นคนดี ช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนเหมือนลุงข้างบ้าน ที่ชอบกินเหล้าและโหวกเหวกโวยวายเสียงดัง ในทุกเช้าผมจะมาช่วยแม่ขายปลาทูแม่กลองอยู่ตลาดเสมอ พอช่วงสายค่อยกลับหอและแต่งตัวออกไปเรียน สิบเอ็ดนาฬิกา วันนี้ห้อยไว้สองเข่งแล้วกันนะ ผมพึมพำกับตัวเอง แล้วก็เอาถุงปลาทูแม่กลองห้อยไว้ที่ห้องข้างๆ ผมเป็นคนที่ชอบแบ่งปันนะครับ อีกอย่างพี่เขาก็เคยซ่อมหลอดไฟในห้องของผมให้ผมด้วย อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ ผมก็ทำได้ครับ ข้างห้องอพาร์ตเมนต์ เมื่อคืนนี้ผมทำงานดึกมาก ก็เลยตื่นขึ้นมาเกือบจะเที่ยงแล้ว ด้วยความหิวโหยจึงรีบหยิบผ้าเช็ดตัวเข้าไปในห้องน้ำไปชำระล้างร่างกาย แล้วค่อยออกไปมหาวิทยาลัย เฮ้อ ทันทีที่ผมเปิดประตูออกมาทำให้ผมประหลาดใจเล็กน้อยนะครับ ว่าทำไมไอ้น้องข้างห้องถึงได้เอาปลาทูแม่กลองสองเข่งที่หน้างอคอหักมาห้อยที่หน้าประตูผมทุกวัน แถมยังเป็นของสดด้วย วันนี้ผมก็ทำกับข้าวกินเองไม่ได้แล้วล่ะสิ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนละกัน ค่อยมาทำกินมื้อเย็น ตอนนี้สายมากแล้ว จบข้างห้องอพาร์ตเมนต์ สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที ณ มหาวิทยาลัย ให้ไวครับเพื่อน อาจารย์เข้าแล้วเนี่ย ฟ้า เพื่อนสนิทของผมได้เอ่ยขึ้นเป็นเชิงเร่ง ผมที่เพิ่งเดินเข้าคลาสมา ทำไมวันนี้เข้าก่อนเวลา อาจารย์พิเศษเหรอ ผมถามด้วยความสงสัย เพราะปกติแล้วอาจารย์วิชานี้จะเข้าสอนต่อเมื่อบ่ายโมงตรงเป๊ะ แม่นแล้ว อยู่ตรงหน้านู่น หลาม หนุ่มแดนอีสาน เพื่อนสนิทของผมอีกคนนึงได้เอ่ยบอก พร้อมกับเลื่อนสายตาและบอกใบหน้าไปทางห้องนู้น ซึ่งทำให้ผมได้พบกับอาจารย์พิเศษคนนั้น คนที่ทำให้ผมเบิกตากว้าง นี่พี่ข้างห้องที่ผมคุ้นเคยดี เขามาเป็นอาจารย์สอนพิเศษที่คณะของผมเหรอครับเนี่ย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นน่ะ เป็นเพื่อนบ้านกันตั้งนานแล้ว ดีๆ ก็ต้องมาเป็นอาจารย์ให้กับนักศึกษาแบบนี้ ผมไม่ชินเลยแฮะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เห็นหน้าผมนะครับ สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อนิวเยียร์ วันนี้จะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับการตลาด เพื่อการส่งออกและนำเข้า ขอให้น้องๆ ตั้งใจฟังกันด้วยนะครับ ทันทีที่อาจารย์พิเศษเอ่ยขึ้น แนะนำตัวกับนักศึกษาเสร็จ เขาก็เปิดสไลด์ขึ้นมาสอนเลย มันแปลกมากเลยนะครับ ที่ทุกคนดูตั้งใจเรียนในคลาสนี้เป็นอย่างมาก ผมไม่เคยเห็นเพื่อนที่ตั้งใจเรียนแบบมือเขียนหนังสือและสายตาจดจ้องกับอาจารย์ และไม่วางสายตาอย่างนี้มาก่อน พวกเขาคงสนใจหัวข้อกับการสอนวันนี้มากๆ อีกอย่างพี่นิวเยียก็อธิบายให้เข้าใจมากเลยละครับ วันนี้พอก่อนแล้วกันนะ เอาไว้มาต่อกันคลาสหน้า อาจารย์พิเศษที่ผมคุ้นหน้าเขาดีก็เอ่ยขึ้นมา หลังจากที่พูดอธิบายสไลด์มาสามชั่วโมง แล้วพวกเราจะเจออาจารย์อีกกี่ครั้งหรอคะ สาวสวยที่นั่งอยู่ด้านหน้าของผมได้ถามขึ้น ครั้งหน้าครั้งสุดท้ายแล้วล่ะครับ โฮ้ยเสียดายแย่ อาจารย์สอนเข้าใจมากๆเลยล่ะครับ ฟ้าที่นั่งอยู่ข้างๆผมว่าขึ้นอย่างเสียดาย ร้อยวันพันปีผมไม่เคยเห็นมันมาเรียนเลยสักครั้ง เข้าคลาสวิชานี้ทีไรต้องเอาหน้าพุบโต๊ะอยู่ตลอด งั้นเดี๋ยวผมจะทิ้ง Gmail ใส่ไว้ในกลุ่มให้พวกคุณเอาไว้ละกันนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะ พี่นิวเยียพูดขึ้นมาพร้อมกับยิ้มใจดี ครับ วันนี้กินข้าวไหนดีอะพวกมึง หลามเอ่ยขึ้นถาม เมื่อพวกเราสามคนกำลังเดินทางออกมาจากห้อง เราไปกินที่ ผมกำลังจะตอบเพื่อน แต่สายตามันดันไปสบตากับพี่นิวเยียเข้าพอดี และตอนนี้เหมือนว่าพี่เขาจะเห็นผมเข้าแล้วล่ะ เอ้า น้องข้างห้องนี่ เรียนคณะนี้ด้วยเหรอครับ เขาเอ่ยทักผมด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ครับพี่ เออผมเพิ่งเรียนเสร็จนะ มึงรู้จักอาจารย์เขาด้วยเหรอวะ หลามกระซิบถามผมด้วยความอยากรู้ คุณเข้าเรียนคลาสผมมาเหรอ พี่นิวเยียถามขึ้น เมื่อสายตาเลื่อนมาที่หนังสือที่ผมถืออยู่ ครับ แล้วนี่จะไปกินข้าวเย็นกันเหรอ พี่นิวเยียถามขึ้นด้วยใบหน้าที่เปื้อนด้วยรอยยิ้ม ครับ พี่จะไปด้วยไหม ไม่เป็นไรครับ พี่ว่าจะกลับไปทำฉู่ฉี่ปลาทูน่ะ ปลาทูที่ผมห้อยไว้สองเข่งเมื่อเช้าอะนะ นี่เขายังไม่ได้กินมันเลยอีกเหรอครับเนี่ย ใช่ เมื่อเช้าพี่รีบเลยเก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะ เออไปก่อนนะ ไว้เจอกัน พี่นิวเยียส่งยิ้มบางๆ มาให้ผมอย่างสุภาพและเดินจากไปแอบคุยกันอยู่สองคนจนพวกกูยืนนิ่งเป็นหมาเลยนะ หลาม เอ่ยแซวขึ้น แซวอะไรอ่ะ กูแค่คุยกับพี่ข้างห้องเองอ่ะ อย่าให้กูเห็นว่าไปเป็นห้องเดียวกันนะมึง ฟ้าพูดขึ้นด้วยเสียงนิ่งเรียบด้วยสายตาเฉยชา ผิดกับผมที่ได้ยืนนิ่งอย่างอึ้งๆกับคำพูดของมันเมื่อกี้อยู่ เอ้า เลิกเขินแล้วเดินตามมาสักที หิวแล้ว หลามที่เดินนำไปก่อน แล้วหันมาเร่งผมให้รีบตามมันไป ยี่สิบนาฬิกา เมื่อกินข้าวกับเพื่อนเสร็จ ผมก็ตรงมาที่ห้องทันที ว่าจะรีบกลับบ้านไปพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้ามืดไปช่วยแม่ขายปลาทูตั้งแต่ตีสี่คิดได้แบบนั้นเลยเดินเข้าไปที่ห้องน้ำอีกรอบเพื่ออาบน้ำนอนเลยดีกว่า New Year Part ใส่กะทิลงไปอีก เออ แบบนั้นแหละ มึงจะสั่งกูไปถึงไหนเนี่ยสงกรานต์ สงกรานต์คือน้องชายของผมเองครับ มันชอบมากินข้าวที่ห้องของผมน่ะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่คงจะเป็นเพราะว่าเจ้านั่นทำกับข้าวเองไม่เป็นละมั้ง ผมเลยบอกให้มันไปเรียนทำอาหารตั้งหลายทีแล้วแต่ก็ไม่ยอมไป นิดหน่อยเองน่าพี่ก็รีบทำเถอะ ผมหิวแล้ว ถ้าอยากกินเร็วมึงก็มาช่วยกูทำสิ งั้นเดี๋ยวผมจะไปซอยมะกรูดให้แล้วกันนะ ขอบคุณมาก ช่วยกูได้เยอะเลย ผมพูดขึ้นอย่างประชดประชันใส่น้องสุดที่รักของผม ผมว่าข้างห้องต้องชอบพี่อยู่บ้างและ ไม่มากก็น้อยสงกรานต์พูดขึ้นมาในระหว่างหั่นมะกรูดเหรอวะทำไมมึงคิดอย่างนั้นก็เขาเอาปลาทูนี่มาห้อยไว้ในหน้าห้องของพี่ทุกวันเลย มันก็น่าคิดอยู่หรอกนะ แต่ถ้ามองมุมมองของเพื่อนบ้านก็คือ เขาคิดว่าเป็นคนดี มีน้ำใจต่อเพื่อนบ้านเฉยๆเองละมั้ง อะไรจะใจดีขนาดนั้นวะ มันว่าขึ้นแล้วใส่หัวรัวๆให้กับความคิดของผม จบ New Year Pass ณ เวลาตีสามสี่สิบห้าผมตื่นขึ้นมาแล้วก็จะออกจากห้องเพื่อไปตลาด และบังเอิญเห็นไฟที่ในห้องของพี่นิวเยียร์เปิดอยู่ สงสัยเขาจะยังไม่นอน ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังเล่นเกมกันอยู่ เมื่อคืนน้องของเขาคงมาค้างคืนด้วยละมั้ง ปกติสงกรานต์ชอบมากินข้าวที่ห้องของพี่เขาบ่อยๆ น้องมันคอยขิงใส่ผมตลอดเลยว่า พี่ชายผมน่ะ นอกจากหล่อแล้วยังทำอาหารเก่งอีกนะ ไม่เชื่อพี่ก็ลองมาทานดูสิ สงสัยวันนี้ต้องเอาปลาทูเข่งของแม่กรกลับไปฝากทั้งสามสี่เข่งแล้วล่ะ ณ เวลาตีสี่ตลาดสด แม่ครับผมกลับมาแล้ว ผมเอ่ยขึ้นทักหญิงสาววัยกลางคนที่อยู่ตรงหน้า ไม่ต้องมาทุกวันแบบนี้ก็ได้นะลูก ช่วงนี้ยิ่งเรียนหนักอยู่ นี่ฟ้าแอบมาฟ้องแม่เหรอครับเนี่ย ผมงองแงและเดินเข้าไปกอดแม่แบบที่ชอบทำ <laughs> ไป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 ทำงานได้แล้ว หลังจากนั้น เราสองคนแม่ลูกก็กลับมาสนใจปลาทูที่อยู่ตรงหน้า เอาไปให้ใครล่ะลูก ตั้งหลายเข่ง แม่เห็นเอากลับไปบ้านทุกวันเลย แม่ถามขึ้นพร้อมกับยิ้มแฉ่งให้ผม พอดีว่าวันนี้น้องเขาเอาของมาหา เลยกะว่าจะเอาไปเผื่อเจ้าเด็กนั่นด้วยนะ แน่ ไม่ใช่เราแอบคิดอะไรกับพี่เขาหรือเปล่านะ แม่เขาคงแซวผมอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่าในใจคิดอะไรกับพี่เนเยอเข้า เปล่าครับแม่ ผมทำตัวเป็นเด็กดี ให้สมกับเป็นชื่อที่แม่ตั้งมายังไงล่ะครับ พอแล้วพอแล้วไม่ต้องแก้ตัว หน้าแดงหมดแล้วละนั่น ว่าจบคนเป็นแม่ก็เดินออกไป แม่อ่ะทิ้งระเบิดแล้วหนีผมอยู่เรื่อยเลย ณ เวลาสิบโมงสี่สิบห้านาที เอ้าพี่คนดี สวัสดีครับ น้องสงกรานต์เปิดประตูแล้วเอ่ยทักผมหวัดดีเจ้าเด็ก พี่เอาปลาทูแม่กองของดีประจำตลาดมาให้ด้วยเนี่ย ผมบอกน้องมันด้วยอย่างขำขัน แน่ แอบติดสินบนอะไรปะเนี่ย จะช่วยจีบพี่เนยเยให้เหยอ น้องมันว่าขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มล้อเลียน มึงเลิกแซวคนดีได้แล้วนะพี่นิวเยียเอ่ยปามน้องตัวเอง แล้วหันมายิ้มขอบคุณผม ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรครับพี่นิวเยียเข้ามาก่อนสิกินอะไรหรือยัง วันนี้กินข้าวเช้าด้วยกันก่อนก็ได้นะเขาเอ่ยชวนผมแน่ไม่ชวนกินข้าวด้วยเหรอวะสงกรานต์แซวผมขึ้นมาอีกครั้ง มึงก็เงียบไปดีกูจะคุยกับพี่คนดี อ่ะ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 ไม่แซวแล้วก็ได้มาเถอะนะครับพี่คนดี พี่ผมนี่อยากทำกับข้าวให้พี่กินใจจะขาดอยู่แล้ว เมื่อปล่อยระเบิดลงใส่ผมสำเร็จน้องมันก็วิ่งหนีผมเข้าไปในห้องเลย ทิ้งให้ผมอยู่กับพี่นิวเยียร์สองต่อสอง ตกลงว่าไงครับ เขาเอ่ยถามผมขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแตกต่างที่ตะโกนใส่สงกรานต์งั้นมื้อนี้ผมขอฝากท้องไว้ที่ห้องพี่แล้วกันนะครับ หลังจากกินเสร็จ พี่เขาก็อาสาสมัครมาส่งผมที่มหาวิทยาลัย ด้วยเหตุผลที่ว่าเขามาสอนที่มอพอดีซึ่งคลาสที่เขาจะสอนนั้นเป็นคลาสที่ผมเข้าเรียนด้วยวันนี้พอได้ยินแบบนี้เจ้าสงกรานต์ก็หูผึ่งเลยล่ะครับน้องมันก็ชงผมไม่หยุดเลย ตอนนี้ผมก็ทำตัวไม่ถูกแล้วล่ะไม่อยากคิดเลยว่าถ้าแม่มาเจอผมอยู่กับน้องมันแล้วจะเป็นยังไง ณมหาวิทยาลัยเอ๊ะทำไมนักศึกษาอย่างคุณคนดีถึงได้ลงมาจากรถของอาจารย์พิเศษแบบนั้นล่ะครับ หลามเอ่ยแซวขึ้นพร้อมกับยิ้มแผ่วๆ กูวางห้าร้อยเลยนะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่พี่ข้างห้องแล้วล่ะฟ้าว่าขึ้นแล้วหันมามองหน้าผมกูยังไม่ได้ย้ายไปที่ห้องของพี่เขาแบบที่มึงเข้าใจนะผมรีบเบรกความคิดจังไรของไอ้ฟ้าทันทีที่ผมเห็นมันยิ้มกรุบกริบเหมือนมีความคิดชั่วร้ายอยู่ในหัวมึงหัวร้อนทำไมกูไม่ได้พูดอะไรเลยนะฟ้าพูดขึ้นอย่างหน้าตาเฉย เอาละครับวันนี้เราจะมาเรียนต่อจากครั้งที่แล้วกันนะครับเปิดไปที่สไลด์เก้าสิบเจ็ดอาจารย์จะเริ่มสอนแล้วนะครับ เสียงของอาจารย์พิเศษเอ่ยขึ้นก็ดึงความสนใจของทุกคนไปในห้องสไลด์ทันที รวมถึงตัวผมด้วย มึง กูรู้สึกว่าพี่นิวเยียร์เนี่ย มองมาทางที่มึงบ่อยมากเลยว่ะคนดี หลามเปิดประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากจับสังเกตได้ว่าพี่นิวเยียร์มองมาทางพวกเราทุกๆห้านาทีพวกมึงมี something อะไรปะเนี่ยตามมาด้วยฟ้าที่คอยสงสัยและจับผิดทุกอย่างบนโลกใบนี้ กูก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วเหมือนกันว่า พี่มันคิดยังไงกับผมกันแน่ในตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจที่รู้สึกได้ในตอนนี้ก็คือหัวใจของผมเต้นแรงขึ้นเวลาที่อยู่ใกล้ๆพี่นิวเยียร์ผมที่เคยตั้งใจเรียนในห้องตอนนี้กลับเรียนไม่รู้เรื่องจับประเด็นไม่ได้สายตาเอาแต่มองหน้าอาจารย์ที่ขยับปากพูดแต่ได้ยินมันแล้วก็ไม่เข้าหัวเลยสักนิดสติของผมหายไปหมดแล้ว หรือจะเป็นเพราะว่าผมจะเริ่มชอบพี่นิวเยียร์พี่ข้างห้องที่ผมชอบเอาปลาทูแม่กลองไปฝากทุกเช้าเข้าซันแล้ว